สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบเจ็ดนาฬิกากับสรัญญาสิทธิพลค่ะ นายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
คุณหมอคะดิฉันน่ะเป็นหวัดคัดจมูกบ่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเป็นประจำเลยค่ะ
นี่เลยครับยาวิเศษจะเดินจะวิ่งแอโรบิกขี่จักรยานรำมวยจีนหรืออื่นๆแค่หาวิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมอย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีรับรองหายเพราะการออกกำลังกายจะสร้างภูมิต้านทานโรคทำให้สดชื่นลดความเครียดและป้องกันได้อีกหลายโรคสุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ
โอ๊ยทำไงดีผมขาวโผล่ละไม่อยากไปนั่งย้อมที่ร้านเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอ่ะ
<laughs> ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเอง
หรอใช้ยากไหมล่ะ
ใช้ง่ายนะแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
แพนเค้กใช้แล้วเป็นไงอ่ะ
โอเคจ้าแล้วก็มีให้เลือกถึงสี่เฉดสีเลยนะ
อืมดีจังโอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิล
ฉีด
เช็ด
พ่น
เก็บ
คลีน
วัด สแกน
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ
ฉีด
เช็ด
พ่น
เก็บ
คลีน วัด สแกน
เคลียร์
เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ชีวิตที่รอมาเยอะเพื่อขับไปกินปู คุ้ม รอปีหนึ่งเต็มๆ พาแฟนพิชิตดอย ก็คุ้มสุดๆ คุ้มค่าทุกการรอกับโปร save ดีที่ศูนย์บริการมิ t ซูบิชิ save รถด้วยอะไหล่แท้ผ้าเบรก จานเบรก โช้คอัพ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ save เงิน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบ เดือน save คุณพ่นฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบ เช็ครถฟรี ยี่สิบสอง รายการ และโปรแกรม เอ็ม ยู ที ทรี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ศูนย์บริการมิ t ซูบิชิเราดูแล คุณแค่ขับ
นายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพรุ่งนี้ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำพร้อมกำชับให้ส่วนราชการในพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย
นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเตรียมลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทุกครั้งเพื่อดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลักรวมทั้งจะได้ติดตามทั้งการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ขณะนี้และในวันพรุ่งนี้จะนำคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามเตรียมแผนป้องกันและมาตรการต่างๆสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดจันทบุรีนายกรัฐมนตรีกำชับให้ส่วนราชการในพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลืออพยพประชาชนในพื้นที่โดยหากขาดเหลือสิ่งใดให้ทางจังหวัดประสานแจ้งส่วนกลางเข้ามาทันทีผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ
ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือช่วยเหลือและฟื้นฟูประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอย่างเร่งด่วน
พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือสั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนประกอบด้วยการจัดรถครัวสนามแจกจ่ายอาหารให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้การช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยออกมายังพื้นที่ที่ปลอดภัยซึ่งสถานการณ์ในวันนี้มีแนวโน้มระดับน้ำจะลดลงในทุกพื้นที่หากไม่มีฝนตกมาเพิ่มคาดว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติเร็ววัน ในการนี้ผู้บัญชาการทหารเรือเน้นย้ำให้จัดเตรียมกำลังพลยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งเตรียมแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่พนิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน
กลุ่มทะลุแก๊สต่างแยกย้ายออกจากพื้นที่หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนื่องจากเกรงเกิดเหตุวุ่นวายเพราะอยู่ในพื้นที่ชุมชน
กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุแก๊สรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อแสดงออกในการรำลึกถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาในอดีต ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลสามเสนเดินทางเข้ามาในพื้นที่บริเวณที่กลุ่มทะลุแก๊สรวมตัวกันอยู่ เนื่องจากบริเวณที่ชุมนุมมีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น และเป็นช่วงการจราจรคับคั่ง เกรงว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายได้ ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งส่วนใหญ่ใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะต่างแยกย้ายออกจากพื้นที่อย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางส่วนยังรวมตัวกันอยู่ ต่างตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังตรึงกำลังอยู่ อย่างไรก็ตามการจราจรยังคงสัญจรไปมาได้ตามปกติ ไม่มีการปิดถนนในบริเวณนี้แต่อย่างใด ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นตลอดทั้งวันกับคุณธนพงษ์มีทองค่ะ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังแกว่งอยู่ในกรอบตามทิศทางตลาดอื่นๆในภูมิภาคของไทยได้ปัจจัยหนุนจากการเตรียมเปิดประเทศแต่มีแรงขายทางกำไรหลังผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้เร่งตัวขึ้นและเฟดเตรียมลด คิว อี กลางเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนธันวาคมปีนี้ดัชนีหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบจุดเก้าเจ็ด จุด ปรับตัวลดลง สองจุดหกเจ็ด จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นสี่ พันเก้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าห้า ล้านบาท หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด เอ โอ ที หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ ยู หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม สตางค์ True สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ลดลง หก สตางค์ ธนพงษ์มีทองรายงาน
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Radio Thailand News และ Twitter at Radio News พี อาร์ ดี จบข่าว สรัญญาสิทธิพลอ่าน รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน สนับสนุนโดย
กัสโก้พันธมิตรระบบน้ำที่คุณไว้วางใจ จี ยู เอส ซี โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง หก ห้า แปด หก สอง เก้า เก้า กัสโก้ เจม และสนภา โดย เอส เอ็น Group
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทุกการเดินทางจะทำให้เราไม่อยู่ที่เดิม King Power ฉลาดคิด ฉลาดใช้ ใส่ใจสิทธิผู้บริโภค สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก
นักเดินทางจะรู้ว่าร้านอาหารเจ๋งๆเนี่ย ต้องลัดเลาะซอกหลืบตามหากว่าจะเจอ ต้องรู้ว่าประเทศไหนเนี่ยซื้ออะไรถูกจะได้ขนกลับมา
เสียเวลาเที่ยว
ต้องรู้ว่าโชว์ดีๆเนี่ยมันต้องจองนา
แต่นักเดินทางที่แท้ทรูรู้ว่าไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้น ก็ค้นพบแฟชั่น ร้านอาหาร โชว์ระดับโลก ได้ทุกวัน King Power รางน้ำ จุดหมายแห่งไลฟ์สไตล์ที่เป็นมากกว่า Duty Free ไม่มี flight ก็มาได้
แม้โดดเดี่ยวในที่ห่างไกล รายการโปรดจากทีวีก็ช่วยให้เราไม่เหงา อยากรู้เมื่อไหร่ อินเทอร์เน็ต ห้าจี พร้อมสนองความต้องการได้เสมอ ในยามฉุกเฉิน วิทยุสื่อสารนำความช่วยเหลือมาให้ทันเวลา เพราะคลื่นความถี่จะนำพาข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง ไปสู่ทุกตารางนิ้วของเมืองไทย ให้เต็มไปด้วยคลื่นแห่งความสุข กสทช จัดสรรคลื่นความถี่เพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้บริการของกัสโก้ความกังวลเรื่องระบบน้ำดีน้ำเสียที่โรงงานก็หมดไปเลย ขอบใจนะเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไร เพื่อนรักก็ต้องแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กัน นี่เป็นลูกค้ามาจะสิบปีแล้ว ไม่เคยผิดหวังจริงๆ
นี่เรายังไปบอกต่อให้มนูใช้บริการกัสโก้แล้วนะ รวดเร็วเชื่อถือได้มากๆ
อืม บริการดีแบบนี้บอกต่อไปเลยเพื่อน
ครั้งเดียวติดใจในบริการเลยจริงๆ
กัสโก้พันธมิตรระบบน้ำที่คุณไว้วางใจ จี ยู เอส ซี โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง หก ห้า แปด หก สอง เก้า เก้า กัสโก้ เจม และสนภา โดย เอส เอ็น Group
เจน เธอทิ้งอะไรลงถังขยะ ก็แค่กระดาษแผ่นเล็กๆเอง จะไปสนใจทำไมล่ะ นั่นใบเสร็จรับเงินนะ เธอต้องเก็บไว้ ถ้าของที่เธอซื้อมามีปัญหา ใบเสร็จจะเป็นหลักฐานให้เธอเอาผิดกับคนขายได้
ถูกต้องแล้วค่ะ กระดาษแผ่นเล็กๆ ช่วยคุณได้ เพราะใบเสร็จสลิปโอนเงิน ถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา หากมีปัญหาสามารถนำมาใช้ประกอบการร้องเรียนได้ค่ะสำหรับธุรกิจออนไลน์ให้แคปภาพหน้าจอ รายละเอียดการสั่งซื้อ โอนเงิน ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน หากมีข้อสงสัยปรึกษาหรือร้องเรียนได้ที่สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก
สวัสดีครับจะประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อนเย็นพฤหัสบดีสิบสี่ตุลาคมคุณสุภาพผมนราพงศ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและคุณนราพงศ์ครับ มาตามนัดมาตามคำพยากรณ์แหละครับกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ตอนนี้ ฝนเทลงมาหลายพื้นที่หนักบ้างเบาบ้าง เออก็คิดถึงห่างไปจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่แถวแถวจันทบุรี ไม่รู้ว่าปริมาณ น้ำฝนที่นั่นจะเป็นยังไงแต่ถามไปที่อธิบดีกรมอุตุ ท่านบอกว่านี่แหละช่วงเย็นช่วงค่ำนี่แหละ ฝน จะจะลงที่จันทบุรีซ้ำเข้าไปอีก เออ อีสานตอนบน ไม่มาก แต่ว่า อีสานล่างเนี่ยให้ระวัง เพราะว่าน้ำน่าจะมีฝน เพราะว่ามีมี จะเป็นพายุลูกใหม่
แนวมันจะไปอย่างนี้คุณสุภาพ
อืม
ภาคตะวันออกเนี่ยมันจะไปเฉือนเฉือนไปกับอีสานตอนล่างไป
ถูกถูก
รับด้วยกันครับ
คือไอ้ตัวใหม่นี้ไม่เชิงเป็นพายุแต่เป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะมาสิบห้าเย็นพรุ่งนี้สิบหกเช้าสิบเจ็ดเนี่ยจะต่อเนื่อง เอ่ออันนี้ก็ น่าเป็นห่วงเพราะว่าของเก่าห้าอำเภอในหกอำเภอในจังหวัด จันทบุรีเนี่ยตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอท่าใหม่ขลุงมะขามแหลมสิงห์ เขาคิชฌกูฏรวมกันแล้ว เอ่อสาม